มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้จัดทำโครงการการส่งเสริมการสร้างรายได้ด้วยการตลาดออนไลน์หลังโควิด สิบเก้า ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดฉะเชิงเทรา ภายใต้โครงการวิสาหกิจชุมชนด้านการผลิตพืช
ค่ะ ที่ผลิตเรามันจะมีกขสี่สาม
กขสี่สามก็เป็นตัวนี้เลยครับผม
ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งขาวทั้งกล้อง
อ๋อมีทั้งแบบขาวที่
ค่ะ
คนส่วนใหญ่นิยมรับประทานแล้วก็มีแบบกล้อง
ค่ะ แบบเป็นข้าวกล้อง
แล้วกขสี่สามเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงครับพี่ครับ
เออก็คือเป็นข้าวน้ำตาลต่ำอะค่ะก็คือสามารถที่ว่าคนคนที่เป็นเบาหวานทานข้าวตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเราทานได้เยอะ
อ๋อ ก็คือ
ทานได้เยอะขึ้น
คือคือธรรมดาคนที่ปวดเบาหวานเนี่ยก็คงจะต้องอ่าลดปริมาณแป้งแต่เกิดข้าวพันธุ์กขสี่สามเนี่ยนะครับก็จะมีปริมาณน้ำตาลที่ต่ำกว่าข้าวสายพันธุ์อื่น
ใช่ ใช่
และของคุณพี่ก็มีทั้งแบบสีขาวกับแบบกล้องเลยอ่าได้ว่าเน้นกลุ่มคนรักสุขภาพ
ใช่ ใช่
และไอ้ช่องทางออนไลน์ที่เราพยายาม สื่อสารไปให้กับผู้บริโภคปลายทางเนี่ยมีผลมากไหมพี่
ก็มีนะคะ
มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของของพี่นี่อ่า จากที่กลุ่มของเราเข้ามาสนับสนุนเนี่ยคิดว่าพี่คิดว่ามันมันโดนใจพี่ไหมหรือควรจะปรับปรุงอะไรมากมากเพิ่มเพิ่มขึ้นครับ
มันก็ตอบโจทย์ให้กลุ่มเราอยู่แล้วอะค่ะว่า มันก็เป็นช่องทางที่จำหน่ายได้
เป็นช่องทางหนึ่งที่ตอบโจทย์กลุ่มเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ข้อสำคัญคือเรามันไม่มันไม่มีพ่อค้าคนกลางนะพี่เนาะจากเดิมเราต้องไปฝากคนอื่นขายไอ้ค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะใช่
ส่วนกำไรที่หายไปตรงนั้นน่ะ สู้เราเอามาเป็นค่าใช้จ่ายในการตลาดเราแล้วเราขายได้เพิ่มขึ้นดีกว่าเนอะพี่เนาะ
ใช่ไม่ต้องมีหน้าร้าน
ไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วก็ที่ไหนก็ขายได้แล้วก็ขายได้ทั่วประเทศ
ใช่
กระบวนการจัดส่งของพี่ยังมีปัญหาอยู่ไหมครับที่เวลาบางคนซื้อแค่ถุงเดียวบางคนอยากจะลองก็ซื้อถุงเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อไม่มีค่ะแล้วก็เราได้ทุกรูปแบบ
ไม่มี ทุกรูปแบบขอให้ขอให้คุณจ่ายค่าส่งเราขอให้สั่งขอให้จ่ายค่าส่งเราส่งทั่วไทย
ขอให้สั่งอย่างเดียว ใช่ ค่ะ เราส่งใช่
ทราบว่าของพี่มีจุดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะ
เออใช่ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่า
เมลอนผมเนี่ยเออผมปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะครับปลูกในระบบน้ำครับปลูกปลูกในน้ำ
ไฮโดรโปนิก อ่า ก็คือไม่ใช้ดิน
ไม่ใช้ดินครับ
ครับพอเรามาทำเป็นตลาดออนไลน์แบบแบบเต็มรูปแบบพี่คิดว่ามีประโยชน์ยังไงครับ
อ่าอ่าครับ อ่าตอนนั้นได้ข่าวว่าทางทางสถาบันนะเนาะมีแจ้งมาผมก็เออยินดีอ่ะ
ทางราชมงคลเรานะครับ ครับ
ก็ต้องเข้าไปอบรมสัมมนาละก็เลยสมัครเข้ามาในโครงการนี้นะครับ
อ่าครับผม ครับผมพอมีพอมีโอกาสมีโครงการมาเนี่ยก็เลยลองมาทำดู
ใช่ ใช่ใช่
แล้วพี่คิดว่าไอ้ช่องทางเนี้ย ออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไลน์ โอ เอ เพจหรือเว็บอะไรต่างๆเนี่ยครับที่เราให้การสนับสนุนนะพี่คิดว่ามีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์อย่างมากเลยแหละครับตอนนี้มันมันมันคือลูกค้าเราก็จะไม่จำกัด
ลูกค้าเราก็จะไม่จำกัดคือเดิมเรามีเฉพาะกลุ่มใช่ไหมที่เขาเห็นแต่ตอนนี้คือมันก็กว้างขึ้น
เออใช่ครับมันก็จะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ทุกคนเห็นหมดใช่ครับกว้างขึ้น
แล้วแล้วผลตอบรับกับยอดขายนี่คือคนรู้จักมากขึ้น
ใช่ครับรู้จักมากขึ้นใช่ครับคือบางทีคนที่
ถ้า
คนที่เราไม่รู้ก็รู้จักเราแล้วเนาะเขาก็รู้จักเรามากขึ้นนะครับ
อ๋อคนที่คนที่ไม่เคยรู้จักเราเขาก็รู้จักเราเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ครับเขาก็ทักมาประมาณเนี้ยครับใช่ใช่ใช่
และและทักมานะครับแล้วก็เกิดการซื้อขายกันอ๋อครับผม
ใช่ใช่ใช่
นี่ผมอยู่กับพี่สมศักดิ์วรานนท์นะครับพี่สมศักดิ์เป็นตัวแทนของกลุ่มวิสาหกิจ
ชุมชนมะ มะม่วงแปลงใหญ่อำเภอบางคล้าครับ
อ่าชุมชนมะม่วงแปลงใหญ่อำเภอบางคล้าธรรมดาพี่
แปลงใหญ่อำเภอบางคล้าครับใช่ครับมะม่วงก็มีออกแล้วครับ
พี่ธรรมดาพี่ขายอะไรเป็นหลักครับ
ก็หลายอย่างครับมะม่วงสารพัดครับตั้งแต่น้ำดอกไม้
อ๋อตรงนี้มะม่วงสายพันธุ์ทุกสายพันธุ์ที่มีในที่มีในฉะเชิงเทราพี่มีหมด
ครับ ใช่ อำเภอบาง ใช่ครับ
อ๋อและจริงๆแล้วพี่ขายส่งเป็นมะม่วงเป็นลูก
ใช่ครับ
และที่มันไม่สวย
ที่ไม่ไม่สวยตกตก
ตกเกรดอ่า
ตกเกรดที่มันเป็นตำหนิเป็นอะไรก็
เป็นจุดดำมั่งอะไรมั่งลูกเบี้ยวมั่ง
ครับ ใช่ครับเอามากวน
เอามากวน
แล้วจะมาแปรรูป มะม่วงเส้นเนี่ยครับ
แปรรูปเป็นมะม่วงเส้น
เส้นเส้นแก้วเนี่ย
อันนี้อันนี้ทำทำมานานยังครับมะม่วงมะม่วงอ๋ออันนี้คือตัวใหม่
เพิ่งทำครับ ใช่ครับตัวมา
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดิมเนี่ยพี่ทำมะม่วงกวนเป็นหลักก็จะมีกวนแผ่นเล็กแผ่นใหญ่แผ่นน้อยแผ่นอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
พอมีโครงการทำแพเอ่อ Facebook แฟนเพจมีเว็บไซต์มีช่องทางไลน์มีช่องทางออนไลน์อันเนี้ยพอมีช่องทางออนไลน์พี่พี่คิดว่าจะ
ใช่ น่าจะทำให้มันให้มันมีคุณภาพมัน
คิดคิดว่าจะเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์คิดว่าเพิ่มเท่าตัวเลยไหมถ้าไหนๆมีช่องทางออนไลน์แล้ว
มัน มันก็ต้องเพิ่มอะครับต้องขายให้มันมากขึ้น
จริงแล้วเนี่ยกลุ่มเนี้ย <coughs> ตั้งมานานพอสมควรแล้วล่ะ
ปีสี่สี่ค่ะ
ปีสี่สี่เนาะนะครับ
ค่ะพฤษภาปีสี่สี่
ปีพฤษภาปีสี่สี่แล้วโครงการที่เราได้ทุนจาก FF มาเนี่ยนะครับก็ มาเริ่มทำโครงการนี่ก็ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับที่มาเชิญชวนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆเนี่ยเข้ามา คนที่มีช่องทางออนไลน์อยู่แล้วก็มาปรับให้ทันสมัยแล้วก็เข้ากับสมัยมากขึ้นแต่คนที่ยังไม่มีเราก็เข้ามาสนับสนุนแต่กรณีของคุณพี่เนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่เข้าร่วมโครงการแล้วเอาของเราไปปรับ ตลาดออนไลน์ยังไงบ้างไหมครับ
ก็จากว่าคนที่มีการติดตามน้อยเนาะ
ครับ
ก็มีคนติดตามมากขึ้นนะคะ
ครับ
ไลฟ์สดเนาะ
ไลฟ์สดอ่าครับผม
เอ อมีการไลฟ์สดมีอะไรเนี่ยมากขึ้นนะคะก็มีคนติดตาม
รายการ ผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องหอมมะลิขาวอินทรีย์ แดงอินทรีย์นะครับข้าวกล้องนิลอินทรีย์ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นคำว่าอินทรีย์เพราะว่ากระบวนการผลิตเราเป็น
ค่ะ เป็นอินทรีย์ค่ะ
เป็นอินทรีย์เกษตรนะครับอ๋อนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
วัตถุดิบพวกข้าวนี่เรา ได้มาจากกลุ่มวิสาหกิจที่รวมกลุ่มกันหรือเราไปซื้อต่างหากครับ
อ่าอันดับแรกก็คือหนึ่งเราปลูกเองเนาะในกลุ่ม
ปลูกเองด้วยในกลุ่มปลูกเองด้วย
ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะต่อจากนั้นเราก็สร้างเครือข่าย
อ
สร้างเคืรือข่ายแต่ละตำบลนะคะว่าตำบลไหนที่
ม
เขา ไม่มีการใช้เคมีอะค่ะ
อืมครับผม
เราก็จะไปสร้างกลุ่มเครือข่ายเหล่านี้ไว้แล้วก็พอมีผลผลิตเขาก็จะส่งเข้ามาลงสีเรา
ก็ส่งมาหาเรา